สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้พาเพื่อน FC นะครับ มาเบิ่งวิธีการนะครับ เพาะเห็ดฟางนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการแบบดั้งเดิมเฮานะครับ ก็คือการเหยียบบล็อกนะครับ แบบกองเตี้ยแต่ว่าเหยียบบล็อกนะครับ บ่แม่นเทราดนะครับ โดยใส่พลาสติกนะครับ สีดำนะครับ ว่าเขาจะออกดกขนาดใดนะครับ ตัวนี้ผมเพาะลงดินเลยครับ บ่ได้รองด้วยพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมเพาะกันดั้งเดิมนะครับ ต่อจากการเพาะด้วยฟางครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเพาะจากกากมันนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเฮามาเบิ่งนะครับ ว่าวิธีการแบบนี้กับแบบเทราดจะเป็นอย่างไรนะครับ พลาสติกรองพื้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะดูแลเรื่องความชื้นง่ายนะครับ เพราะว่าหดน้ำลงดินเลยนะครับ น้ำลงดิน แล้วก็ขุดแปลงในดินแบบแปลงผักนะครับ แต่มาเน้นการเหยียบบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ ในการเพาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับว่าการจะออกดีบ่ แล้วก็ใส่พลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ สีดำ โดยเพาะอยู่ที่ร่มรำไรนะครับ คือว่าอยู่ในใต้ต้นสะเดานะครับ ซึ่งผมทดลองเบิ่งนะครับ ลองหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่ารูปแบบนี้จะได้ผลขนาดใด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน แต่โดยปกติก็จะออกดีนะครับ ตัวนี้ความร้อนจะถึง แต่ว่าพื้นที่ในการออกจะบ่สู้แบบเทราดนะครับ เพราะว่าเขาจะออกตามรอบๆ ด้านข้างนะครับ ของก้อนมันนะครับ ที่เขาเหยียบนะครับ โอ้โห ออกเยอะครับ เยอะ เยอะมากเลย เขาจะออกรอบๆ นะครับ บล็อกมันที่เขาเหยียบนะครับ ในแปลงนะครับ ในดินห่าง 30 เซนนะครับ ที่ผมเหยียบนะครับ แบบเหยียบบล็อกนะครับ หนาแน่นครับ หนาแน่น น่าจะเป็นตอนเย็นนะครับ ลักษณะแบบนี้ เก็บได้เป็นบางดอกครับ จะขึ้นนำก้อนมันนำครับที่เราเหยียบ เก็บได้ครับตัวนี้เก็บได้ครับเก็บได้ แต่ตัวอื่นเดี๋ยว นี่ก็เป็นข้อดีนะครับของการเพาะ แต่แตกต่างก็คือแค่เหยียบบล็อกนะครับซึ่งจะเป็น บล็อกใหม่ที่เราเฮ็ดขึ้นมานะครับ ข้อแตกต่างนะครับ จากการแบบเทราดนะเทราด ก็ออกดีอยู่ครับแต่เราต้องควบคุมเรื่องความชื้นคือกันนะครับตัวนี้ รดน้ำลงดินเลยครับผม ดอกใหญ่ซ่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเปิดเบิ่ง คิดว่าจะได้เก็บ มื้อนี้ก็ได้เป็นบางดอกครับ ขั้นตอนการเพาะ ก็ คล้ายกันครับเพียงแต่ตัวนี้เหยียบบล็อกครับ เหยียบเป็นบล็อกเป็นก้อนนะครับโดยใส่ ไม้แบบนะครับตัวนี้ ถือว่าหนาแน่นครับหนาแน่น ครับนี่ก็เป็นวิธีการเพาะอีกแบบหนึ่งนะครับ การเพาะเห็ดฟางแบบกองเตี้ยนะครับโดยใส่กากมันนะครับจะดัดแปลงอย่างไรก็ได้ นี่ครับพื้นดิน ขุดลงดินเลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้จะเก็บนะ ถือว่าดอกสวยนะครับ เราเก็บได้เป็น บางดอกพอเดี๋ยว ต้องเอาที่ ปลายหมวกแหลมนะครับ น่าจะเป็นตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น ของมื้อนี้ครับเก็บได้ กำลังขึ้น กำลังขึ้นนำก้อนนี่ก็มีนะครับ ขึ้นนำก้อนนะครับ ก้อนบล็อกที่เรา เหยียบนะครับ เป็นการเพาะอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ที่นิยมนะครับ แบบเก่านะครับ แบบเก่าแต่ว่าให้ดอกดีนะครับ ออกดีนะครับ ดอก ถือว่า ใช้ได้ครับ ถ้าได้เอาก็ต้องเอาออกเบิดเลยครับ กระจุกนี่ กำลังออกครับ เพราะว่า อากาศเขากำลังได้ครับตอนนี้ ร้อน เป็นการเพาะเห็ดฟางอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพาะแบบกองเตี้ย จะเป็นการแบบเหยียบนะครับ เหยียบบล็อก ลงดินเลย ลงพื้นดินเลย เปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ว่าวิธีการเพาะหลากหลายนะครับ สำหรับบล็อกกะ อย่างเพื่อน FC นะครับไปเหยียบนะครับ เหยียบก้อนมันนะครับ กากมันลงนี่นะครับ ตามความกว้างของแปลงอย่าง90 เซนนะตัวนี้ก็ น้อยกว่าแปลงนิดหน่อยครับ เป็นการเพาะอีกวิธีหนึ่งนะครับ กองเตี้ยเหยียบวงบล็อกเหยียบบล็อกนะครับเหยียบบล็อก เปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ นี่ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ การเพาะแต่ละแบบก็จะแตกต่างครับผม เรียนรู้ไปนำกันนะครับ แต่วัตถุดิบกะ เพื่อน FC จะใส่ฟางก็ได้ครับถ้ามี แต่นี้ ผมใส่กากมันนะครับ จะออกหนาแน่นกว่าฟางพอสมควรนะครับ แตกต่างกันอยู่ครับฟางก็ จะบ่เยอะ ปานใดนะครับ แต่ว่าต้นทุนจะต่ำนะครับต่ำกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ สวัสดีครับ